มีอะไรบ้างที่เป็นครั้งแรกในชีวิตของไรอัล หนึ่งแหละคอนเสิร์ตใหญ่
คอนเสิร์ตใหญ่ครั้งแรก
อืม
แล้วก็ยืนร้องเพลง สาม ชั่วโมง
ครั้งแรกในชีวิต
ครั้งแรกเหมือนกัน <chuckles> แล้วก็ ต้อง เขาเรียกว่าอะไรอะ ตั้งใจมากที่สุดอะ หนูเป็นคนที่กังวลพี่อาร์มว่า
อืม
คืออย่าง อย่างหนูไปออกคุณพระช่วยอะ ที่ว่าไป
อืม
ไปร้องตอนออกมาแม่ค้าตาคม หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่ร้อง
อา
ใช่ หนูจะค่อนข้างกังวลกับงานที่เป็นทางการ
บทเพลงครู อ๋อ อืม ทำไมอะครับ ทำไมเรา เราไม่ ส ไม่ ไม่สบายตัวกับงานทางการ
ไม่สบายใจเวลาคนมองเราทุกคน
เวลาเขาจับจ้องเรา
เก็ตไหม ใช่ แบบว่างานวัดมันก็จะมีอะไรแทรกเข้าหูว่า อา เดี๋ยวจะไป ไปฝังลูกนิมิตนู่นนี่นั่น อะไรอย่างเงี้ย เต็มบิงโก อะไรอย่างเงี้ย แทรกเข้าหูเขาตลอด หนูก็ร้องเพลงไป เห็นไหม มันก็มีหลายเสียงที่เข้ามาในหูให้ ให้ให้
ให้เขาได้ดู คนฟังได้ไป ส หลุดสมาธิไม่ต้องตั้ง
ใช่ได้วอกแวกได้
ไม่ต้องตั้งใจฟังเรา ร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่ใช่ อันนั้นคือทุกคนเหมือนเป็นตาเดียวจ้องเราอยู่ หนูก็กังวลว่า โอ๊ย มันเกร็ง ๆ นะ อะไรอย่างเงี้ย ใช่
อ๋อ เข้าใจแล้ว
ถึงแม้จะผ่านอะไรมาเยอะ แต่ก็แบบ ไม่ค่อยถูกชะตากับงานที่ต้องแบบซีเรียสอะ
การ